สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Real Me Podcast นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะครับ เป็น อี พี แรกของรายการของผมเองนะครับ แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้ปล่อย อี พี ศูนย์ ไปเนาะ ซึ่ง อี พี ศูนย์ อันนั้นนะก็จะเป็นการเกริ่นนะครับว่ารายการอันนี้มันคือรายการอะไร แล้วอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ก็คือรายการนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับตัวผมเองมากขึ้น อยากให้ทุกคนได้รู้จักผมทั้งความคิดทั้งในเรื่องของทัศนคติในเรื่องต่างๆอ่ะที่ให้อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักมากขึ้น ให้ลึกลงไปอีกให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็หัวข้อในวันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะได้เห็นตั้งแต่ชื่อคลิปแล้วเนาะว่าทำไมผมถึงให้ความสนใจกับทรงผมของผมเนี่ยน้อยลงนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะหยิบมาพูดคุยกันมากๆ เพราะว่าเหมือนผมได้ยินโค้ดโค้ดหนึ่งมานานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโค้ดที่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันไอ้โค้ดโค้ดเนี่ยมันอยู่ในหัวสมองผมตลอดเวลานะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มีใครพูดถึงเรื่องของทรงผมอย่างเงี้ย ผมก็จะแบบคำคำเนี้ยหรือว่าประโยคประโยคเนี้ยมันจะปิ๊งขึ้นมาบนหัวผมเสมอเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบาย เดี๋ยวเราจะค่อยๆพูดถึงมันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ แต่ว่าสาเหตุที่ผมตัดแบบนี้เนี่ย แล้วก็คุณแม่ผมเป็นคนตัดให้นะครับ ทำไมถึงตัดแบบนี้ ทำไมถึงตัดทรงนี้ ถ้าใครที่สังเกตคลิปน้ำหอมที่ผ่านๆมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเดือนของสิงหาคม หรือว่าเดือนที่ผ่านๆมาแล้วก็ตามอ่ะ ผมจะไปตัดผมตามร้านตัดผมปกติใช่ไหม ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงโควิดอ่ะ แต่ว่าร้านที่ผมตัดอ่ะ เป็นร้านที่ผมตัดผมตั้งแต่ช่วงเด็กเลยครับ ตั้ง ตั้ง ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แบบยังจำความไม่ได้เลยก็ไปตัด ก็ไปตัดร้านนี้ประจำ แล้วก็จะถึงแบบตอนโตจน จนเรียนมหาลัยอะไรเงี้ย ก็ยังตัดร้านนี้อยู่อะไรเงี้ยครับ มันก็เขาก็ค่อนข้างที่จะรับเฉพาะคนที่แบบรู้จักอะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้ไปตัดจนแบบช่วงหลังอะที่โควิดมันหนักขึ้น โควิดระลอกสามอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ได้ไปตัดผมเลย แล้วก็ตัดสินใจให้แม่ตัดผมเอง ให้คุณแม่ของผมเนี่ยตัดผมให้เอง เพราะว่ารู้สึกว่าผมอะหนึ่งอะคือผมเป็นคนที่รำคาญเวลาผมยาวมากๆ ผมรำคาญที่จะต้องไปไดผมนะครับ เวลาหลังอาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ย ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบให้ผมตัวเองยาว เพราะว่ามันรู้สึกว่ามัน มันละเกะละกะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน มันต้องลำบากอะ เวลาที่เราแบบเราจะต้องถ่าย ถ่ายคลิปอย่างเงี้ย ผมก็จะต้องเซ็ตผมใช่ไหม ถ้าใครได้ดูคลิปผมช่วงช่วงของสิ้นเดือนสิงหาคมอย่างเงี้ย จะมีบางคลิปที่ผมไม่ได้เซ็ตผมแล้วใช่ไหม เพราะผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยในการเซ็ตผมนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะรำคาญกับหัวตัวเอง ก็เลยแบบเออ ปล่อยไว้อย่างนั้นแล้วกัน แล้วก็แบบไม่ได้ไปทำ ไม่ได้ไปจัดการอะไรกับผมตัวเอง แล้วก็ถ่ายคลิปไปแบบนั้นนะครับ แล้วแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็รู้สึกว่า เริ่มรำคาญแบบรำคาญมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจให้คุณแม่ตัดผมให้หน่อยนะครับแล้วก็ตอนแรกอ่ะทำไมถึงตัดทรงนี้เนาะเพราะผมรู้สึกว่าผมได้รับอิทธิพลมาจากซีรีส์เกาหลีนะครับซีรีส์เกาหลีที่ผมรู้สึกว่าผมได้รับอิทธิพลมาจากการตัดทรงผมประมาณนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ Awaken นะครับซึ่งนำแสดงโดยโอปป้าของเรานะครับนัมกุงมินนะครับเอ่อเป็นพระเอกในเรื่องนะครับแล้วก็ตลอดทั้งเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยตลอดทั้งเรื่องของ Awaken เนี่ยนัมกุงมินเขาจะตัดผมค่อนข้างสั้นมากๆนะครับก็มันมันจะยาวกว่านี้แหละแต่ว่าผมก็ถ้ายาวกว่านี้มันก็จะคล้ายๆกันคือมันจะไม่ใช่ skinhead ซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะมีความแบบอันนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้แล้วนะครับก็จะถ้ายาวกว่านี้มันก็จะกว่านี้ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้มันก็จะยาวขึ้นกว่านี้ใช่ไหมแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะเป็นทรงมากขึ้นแล้วอะไรอะไรประมาณนี้นะครับช่วงแรกที่ผมตัดแล้วช่วงแรกที่ผมใส่หมวกถ่ายคลิปอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ารู้สึกว่ายังอายรู้สึกว่ายังเขินกับหัวตัวเองอยู่ก็เลยใส่หมวกแต่รู้สึกว่าเมื่อมาทำรายการนี้แล้วเนี่ย The Real Me Podcast แล้วเนี่ยก็อยากจะให้เปิดเผยความเป็นตัวเองมากขึ้นว่าเราก็รู้สึกว่าผมแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างสบายแล้วก็ได้รับ inspiration มาจากซีรีส์เกาหลีก็อย่างเช่นเรื่องแรกใช่ไหมของนัมกุงมินเรื่องของ Awaken นะครับแล้วก็เรื่องต่อมาที่ผมได้ดูก็คือเรื่องของ Mouse นะครับในเรื่องของ Mouse นำแสดงโดยอีซึงกิซึ่งอีซึงกิในช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะไว้ผมยาวก่อนใช่ไหมแล้วก็ไม่ spoil เนื้อหาของซีรีส์แล้วกันแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาต้องตัดผมสั้นแล้วก็ผมสั้นประมาณนั้นผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนผมก็ตัดทรงนั้นผมก็เคยไว้ทรงนั้นอยู่นะครับซึ่งมันก็ยาวกว่านี้ยาวกว่านี้มากกว่านี้นิดนึงไม่ไม่ได้ยาวมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าก็ค่อนข้างชอบตัวเองในลุคแบบนั้นน่าจะตัดตอนประมาณแบบช่วงมัธยมปลายมั้งที่แบบไม่ไม่นับทรงผมรอดอนะนับตัดเฉพาะแบบช่วงที่รอดอเสร็จแล้วแล้วก็ไว้ยาวอะไรแบบนี้ทรงมันก็จะมีความยาวประมาณนั้นมันจะแบบไม่ได้ยาวมากแล้วก็ไม่ได้สั้นมากจนเกินไปอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือเรื่องที่สองเรื่องต่อมาที่เพิ่งดูจบไปเมื่อนานมานี้ก็คือเรื่องของ ดี พี นะครับ ดี พี ก็เป็นเรื่องของทหารคนหนึ่งนะครับที่ต้องเข้ากรมนะครับในประเทศของเกาหลีเนาะแล้วก็เอ่อได้ไปอยู่หน่วยหน่วยหนึ่งนะครับก็คือหน่วยตามล่าทหารหนีทัพนะครับในเกาหลีเนี่ยก็จะมีทหารหนีทัพค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าในสังคมเกาหลีในผมว่าทหารเกาหลีกับทหารไทยก็จะมีความคล้ายๆกันในเรื่องของประเพณีการรับน้องการลงโทษที่มันค่อนข้างจะหนักแล้วก็การฝึกซ้อมที่มันค่อนข้างหนักพอๆกันอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างชอบเรื่องนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างชอบทรงผมของตัวพระเอกก็คือนำแสดงโดยจองเฮอินนะครับผมรู้สึกว่าทรงผมอันนั้นเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในกรมก็จริงอะแต่ว่าเขาไม่ได้ตัดสั้นเหมือนทหารไทยนะเขาจะมีความแบบไม่รู้ว่าเพราะต้องแสดงด้วยหรือเปล่าเขาเลยแบบไม่ได้สั้นมากจนไม่ได้สั้นมากจนเกินไปไม่ได้สั้นขนาดนี้นะแต่ก็จะยาวประมาณหนึ่งอะจะยาวพอๆกับตัว อีซึงกิในเรื่องเมาส์ นำกุมมินในเรื่องของ Awaken นะครับ ก็จะมีความแบบคล้ายๆกัน แล้วก็เมื่อเอาสามทรงผมมาเปรียบเทียบกันเนี่ย ก็จะมีความคล้ายๆ มีความประมาณเดียวกัน ซึ่งผมรู้สึกว่าช่วงหลังผมดูซีรีส์เกาหลีมากขึ้นใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าทรงผมแบบนี้เนี่ย มันเป็นทรงผมที่ โอเคเขาจะไว้ใช้ถ่ายใช้ใช้ถ่ายซีรีส์ใช้ถ่ายหนังที่มันแบบ อาจจะทำให้เสริมบุคลิกเสริมลุคกับตัวละครตัวละครนั้นมากขึ้น แต่ว่าถ้ามาเทียบกับผมเองอ่ะ ผมรู้สึกว่าการไว้ผมสั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตมันดูลำบากขึ้น หรือว่าชีวิตมันดูแปลกแตกต่างไปจากการที่ผมไว้ผมยาว เพราะผมรู้สึกว่าผมใช้ชีวิตง่ายๆขึ้นมากกว่าด้วยซ้ำเหมือนแบบเราใช้เวลาแต่งตัวเราใช้เวลาอาบน้ำน้อยลงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนเอาเวลาตรงนั้นไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า ผมยาวของผมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยาวมากนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นอ่ะ ผมว่าผมของผมอ่ะคือสั้นไปเลยนะ <laughs> ถ้าเทียบกับผมของคนอื่นที่แบบอาจจะยาวมากกว่าผมแบบเยอะเยอะมากกว่านี้อะไรเงี้ย แต่ผมก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างจะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของผม แล้วก็ กลับมาพูดถึง quote ที่ผม ได้ยินมาก็คือว่าช่วงประถมช่วงมัธยมอะไรเงี้ย เราไม่ได้มีเรื่องที่ต้องสนใจหรือเราไม่ได้มีเรื่องที่ต้องใส่ใจมากสักเท่าไหร่ ทรงผมจึงเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ ทรงผมจึงเป็นเรื่องที่ เรา ใส่ใจกับมันมากๆในช่วงประถมวัยหรือช่วงมัธยม จนกระทั่งมัธยมปลายเองก็ตามเงี้ยหรือว่าช่วงมหาลัยบางคนก็ค่อนข้างซีเรียสกับทรงผมของตัวเองใช่ไหมแต่ผมมองว่า quote quote นั้นอะประมาณนี้นะที่ผมแปลความหมายมาประมาณนี้นะครับก็คือเหมือนแบบว่า ในช่วงประถมหรือช่วงมัธยมช่วงมหาลัยอย่างเงี้ย หลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้มีเรื่องที่ต้องใส่ใจมากเรื่องทรงผมหรือว่าเรื่องใกล้ๆตัวเรื่องของร่างกายของตัวเราอ่ะมันจึงเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญให้ความใส่ใจกับมันมากๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า ตั้งแต่ช่วงประถมช่วงมัธยมช่วงมหาลัยอ่ะมันก็เป็นช่วงที่เราเริ่มก้าวเข้าสู่วัยรุ่นใช่ไหมแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยก็จะ หันกลับมามอง ร่างกายหันมากลับมามองรูปลักษณ์ของตัวเองมากขึ้นให้ความสนใจกับ body ของตัวเองมากขึ้นทรงผมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายหรือว่าเพศชายหลายๆคนเนี่ยจะให้ความสนใจจะให้ความสำคัญแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนอ่ะผมก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับทรงผมมากๆนะผมก็จะรู้สึกว่าการไว้ผมยาวมันดูเท่การไว้ผมยาวมันดูมันดูดีมันดูแบบว่า แบบผู้หญิงมองอะไรเงี้ยเออมันดูแบบไว้ผมยาวแล้วแล้วก็เท่อะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนแบบชีวิตช่วงประถมชีวิตช่วงมัธยมเราก็คิดได้แค่นั้นอะไรเงี้ยเออแล้วก็ไม่อยากตัดผมสั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า แต่เหมือนพอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยผมรู้สึกว่าการไว้ผมยาวเป็นเรื่องที่รำคาญเป็นเรื่องที่ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ disclaimer ไว้ก่อนว่าเป็นความเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อย่าด่ากันเนาะ เมื่อเราต้องเรียน เมื่อเราต้องทำนู่นทำนี่ เราต้องเรียนเยอะๆ เราต้องทำอะไรเยอะๆเนี่ย รู้สึกว่าทรงผมมันเป็น priority รองลงมามากๆเลยนะครับ สำหรับผมเนี่ย เรื่องทรงผมในช่วงในช่วงมหาลัยอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญแบบอันดับแบบ ถ้า ถ้า ถ้าเต็ม สิบ อันดับในเรื่องของการให้ความสำคัญในชีวิตของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่อันดับที่ แปด อันดับที่ เก้า หรืออันดับที่ สิบ เลยอ่ะ เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้น ขนาดนั้นในช่วงนี้ในช่วงวัยของมหาลัยเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของทรงผมสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันว่าในช่วงอนาคตที่แบบเออด้วยอาชีพการงานของเราหรือว่าในเรื่องของ YouTube เองก็ตาม หรือว่าในเรื่องอะไรก็ตามอะที่อาจจะทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปก็ตาม เปลี่ยนไปก็ได้อะไรเงี้ย แล้วผมอาจจะแบบอยากจะไว้ทรงผมยาว หรืออาจจะมัดผมเท่ๆแบบสไตล์แบบฮิปฮิปสเตอร์ก็ได้อะไรก็ใครก็จะไปรู้เนาะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้ผมรู้สึกว่าในเรื่องของทรงผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าพอดแคสต์อันนี้จะมีสาระหรือแบบจะมีอะไรหรือเปล่า แต่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักกับผมมากขึ้น เพราะผมมองว่ายูทูบเบอร์หลายๆคน ยูทูบเบอร์หลายๆท่านในใน YouTube ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับน้ำหอมอย่างเงี้ย หลายๆท่านก็คือจะแบบจัดเซตผมจะไว้ผมยาวจะรู้สึกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของทรงผม แต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือตัวผมจริงๆ มันคือตัวผมณเวลานี้จริงๆ ที่ผมไม่ได้สนใจเรื่องทรงผมมากเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่าก็ ก็เป็นแบบนี้ ก็เลยถ่ายมาแบบนี้ ก็สะดวกแบบนี้ อะไร <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็เลย เออ อยากจะพูดถึง อยากจะหยิบประเด็นตรงเนี้ยมาพูดถึงใน episode นี้ ผมว่าช่วงเวลาหนึ่งของหลายๆคนน่ะ ก็น่าจะมีช่วงเวลานี้นะ ที่เรารู้สึกว่าทรงผมก็เป็นเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งในชีวิตของเราเมื่อเทียบกับหลายๆเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบ หรือว่าหลายๆเรื่องที่เราต้องจัดการให้มันสำเร็จอะไรเงี้ย ผมว่าหลายๆคนก็อาจจะมีความคิดแบบนี้โผล่ขึ้นมาบ้าง หรือว่าใครหลายๆคนอาจจะเป็นอาจจะมี mindset อาจจะมีชุดความคิดแบบนี้อยู่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สำหรับตัวผมอะผมมองว่าสุดท้ายแล้วอะคุณไว้ผมสั้นหรือคุณไว้ผมยาวก็ไม่สำคัญ เพราะว่ายังไงผมของคุณเมื่อคุณตัดให้มันสั้นลงยังไงมันก็จะยาวขึ้นอยู่ดี ยังไงมันก็จะมีการเติบโตของเส้นผมของรากผมของหัวคุณอยู่ดีอะไรเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เพราะว่าผมสั้นมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาใด ช่วงเวลาหนึ่งที่สุดท้ายมันก็จะยาวอยู่ดีอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบเออ ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะว่าทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกับมันบ้างก็เอ่อพิมพ์มาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าจะมี topic อันไหนมีประเด็นไหนที่อยากจะให้ผมมาพูดถึง หรือว่ามีคอนเทนต์อะไรที่แบบน่าสนใจก็ส่งมา inbox มาหาผมได้เลย หรือว่าจะทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับ ผมก็จะตามอ่านแล้วกันเนาะ แล้วก็ ถ้ามีประเด็นไหนที่ผมรู้แล้วแหละว่าประเด็นเนี้ยมันค่อนข้างจะยากหรือมันค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วผมอาจจะอธิบายในเรื่องนั้นๆไม่เก่งเนี่ยผมก็จะอาจจะอาจจะชวน guest มาอาจจะชวนแขกรับเชิญมาที่แบบเออเขารู้เรื่องนั้นหรือว่าแบบว่าเขาอยากจะมาพูดคุยกันในประเด็นนั้นเนี่ยก็จะชวนมานะครับยังไงก็รอติดตามใน episode ต่อไปละกันนะครับสำหรับ episode นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับสวัสดีครับ